เริ่มหลุดออกมาแล้วครับ นี่ เครื่องทำน้ำแข็งเสียเปิดใช้งานอยู่ดีๆได้ยินเสียงไฟช็อตด้านหลังก็เลยปิดเครื่องและตรวจเช็คจากนั้นก็ลองเปิดเครื่องใหม่เครื่องไม่ทำงานสาเหตุเกิดจากจุดไหนซ่อมอย่างไรมาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัตินะครับซึ่งเครื่องนี้ทางเจ้าของเครื่องเขาบอกว่าเปิดเสียบใช้งานอยู่ดีๆเครื่องก็ทำงานปกติแต่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงไฟช็อตด้านหลังแล้วก็ปิดเครื่องตรวจเช็ค ด้านหลังไม่มีผิดปกติอะไรก็เลยเสียบเครื่องเสียบปลั๊ก test การใช้งานใหม่เครื่องไม่ทำงานแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คว่าสาเหตุนั้นมันเกิดจากอะไรสำหรับเครื่องทำน้ำแข็งตรงนี้นะผมไม่เคยซ่อมเลยนะแล้วก็ไม่เคยใช้งานเลยอันนี้เป็นเครื่องแรกเลยนะครับนี่
ก็มี
เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเครื่องกันก่อนก็เมื่อเปิดฝาตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นช่องทำน้ำแข็งนั่นแหละตรงนี้น้ำแข็งมันจะหล่นลงตรงตะกร้าตรงนี้นะครับเนี่ยนะแล้วก็ด้านหน้ามันจะเป็นชุด panel ชุดแผงควบคุมนะครับชุด control นั่นเองนะครับเวลากดปุ่ม power อะไรต่างๆเลือกฟังก์ชันการทำงานนะครับ ในด้านหน้านะก็จะเป็นแผงดิจิตอลตรงนี้คืออันนี้เป็นช่องสำหรับเติมน้ำนะครับ เติมน้ำตรงนี้เข้าไป ก็สำหรับด้านหลังนะครับที่สังเกตเห็นมันก็คือเครื่องทำความเย็นเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีตัวนี้คือคอมเพรสเซอร์นี่นะครับคอมเพรสเซอร์ก็เหมือนตู้เย็นตู้แช่ทั่วไปเลยนะครับคอมเพรสเซอร์ขนาดเล็กแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชุด overload relay ในการสตาร์ทคอมเพรสเซอร์นั่นเองนี่ก็มีท่อทองแดงชุดตรงนี้ก็จะเป็นแผงคอยล์ร้อนคล้ายๆกับแผงแอร์นะครับแผงคอยล์ร้อนนี่นะ นี่คอมเพรสเซอร์ก็ดูดน้ำยามา แล้วก็ระบายความร้อนตรงที่แผงคอนเดนเซอร์หรือว่าแผงคอยล์ร้อนตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่าน ตัว cap tube นะครับในการฉีดเข้าช่องเย็นหรือว่าห้องเย็นช่อง freeze นั่นแหละครับที่ทำความเย็น สำหรับทำน้ำแข็งนะ นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นแผงควบคุมหรือว่าแผงวงจรบอร์ด control นั่นเองก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับอาจจะมีเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำแล้วก็เป็นวาล์วจ่ายน้ำ ดูดน้ำผ่านระบบนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือต้องศึกษาแบบละเอียดอีกทีสำหรับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆในการทำงานนะครับแต่ที่แน่ๆคือว่าเราจะต้องแกะตรวจเช็คชุดแผงควบคุมแผงวงจรตรงนี้แหละครับนี่นะแกะเลยนะตรงนี้ไม่มีสกรูขันนะน่าจะเป็นแบบเขี้ยวล็อกนั่นนี่นะครับฝาครอบแผงวงจรกล่องพลาสติกตรงนี้แหละงัดน่าจะงัดออกนี่ งัดออกนะครับ เห็นไหมครับก็แกะฝาครอบพลาสติกออกมาแล้ว ตรงนี้จะเป็นบอร์ด control หรือว่าแผงวงจรควบคุมนั่นเอง ถ้าสังเกต ในเบื้องต้นเลยนะครับ ที่ผมเห็นเลยนะ ให้ลอง สังเกตตรงจุดนี้ครับ นี่ตรงนี้มันคือ capacitor เนี่ยไอตัวตรงนี้ด้านข้างเนี่ย เป็น capacitor เหมือนกัน แต่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แต่ตรงนี้คือ capacitor ตัวนี้ระเบิดออกมาเลยนะครับ แตกตรงหัวตรงนี้คือเป็นรอยระเบิดออกมาเลยนะครับนี่คือเราจะเจอสิ่งผิดปกติตามที่เจ้าของเขาบอกเลยครับ ได้ยินเสียงไฟช็อตด้านหลังนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้มันระเบิดออกมานะ ซึ่ง ถ้า capacitor ระเบิดนะผมก็คาดเดาสาเหตุ 2 อย่างก็คือว่า 1 มีแรงดันไฟฟ้าที่เกินจากระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าเข้ามานะครับ บางทีอาจจะเกิดจากฝนตกฝนฟ้าคะนอง และเกิดฟ้าผ่าบริเวณใกล้ๆทำให้ไฟเกินเข้ามาในระบบได้ หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายส่งของการไฟฟ้าที่มีปัญหานะครับ ไฟเกินเข้ามาในระบบในบ้านนะ มันก็จะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีวงจรแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเกิดปัญหาได้นะครับ ตรงนี้เราเจอแล้ว ตรงนี้ต้องถอดออกมาเช็คตัวอื่นๆด้วยนะครับ ครับผมทีนี้เราก็ต้องถอดสาย connector ตรงนี้ออกจากบอร์ดออกให้หมดนะครับนี่ที่สำคัญคือว่า connector แต่ละตัวเนี่ยต้องถ่ายรูปไว้ทุกช็อตเลยนะครับทุกตัวนะ เพื่อป้องกันการลืมนะ บางที connector เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ นี่ มันอาจจะสลับกัน เพราะฉะนั้นต้องจำให้ได้ ถ้าจำกลัวจำไม่ได้ต้องถ่ายรูปตำแหน่งทุกจุดเลย นะครับ ครับถอด connector ออกครับผม นี่ มีจุดเสียบหลายเส้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจำให้ดีเลยนะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นหางปลาสำหรับหางปลานะครับ ให้ใช้คีมดึงนะครับ ต้องดูด้วยนะ บางรุ่นมันจะเป็นหางปลาแบบล็อกนะครับ ดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับ ต้องปลดล็อกด้วย แต่ตรงนี้คืออาจจะเป็นหางปลาธรรมดาใช้คีมดึงก็ได้แล้วแบบนี้นะครับ นี่ ค่อยดึงนะครับ ดึงออกทีละเส้น ก็ผมจะย้ำเสมอนะครับ คือถ่ายรูปไปทุกช็อต ป้องกันการลืมนะ ตรงนี้ผม ถอดเอาเลยนะครับ เพราะดูแล้วผมจำได้ แต่ก็เนี่ยผมก็ถ่ายรูปไว้อยู่แล้วล่ะ ป้องกันด้วย นี่ เห็นไหมสายไฟก็มีหลายเส้นเลยครับ ถอดสายไฟออกมาแล้วก็ ขันสกรู เพื่อเอาบอร์ดออกมานี่อีกตัวหนึ่งนี่ connector นะ ปึ๊บเนี่ย ขันสกรูนะครับ มีสกรูล็อกอยู่ตรงนี้4ตัวนะสำหรับแผงวงจร1ตัวละที่มันเสียเลยนะ คือ capacitor ตัวนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือถ้า capacitor ถึงขั้นระเบิดตรงนี้นะ ย่อมไม่เสียตัวเดียวแน่นอน ต้องมีตัวอื่นเสียร่วมด้วยครับ ทีนี้ถอดออกมาเลย นี่ อันนี้เป็นบอร์ดควบคุมหรือว่าแผงวงจรนั่นเอง ก็คือที่ผมดู จากลักษณะแผงวงจรตรงนี้นะ เหมือนมีการบัดกรี เพิ่มเติมอะไรบางอย่างมาแล้วนะครับ นี่มีรอยบัดกรีมานะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตรวจเช็คเลย อุปกรณ์ภายในบอร์ดครับ ตัวนี้เป็น capacitor 10 ไมโครฟารัดแรงดันไฟฟ้าที่ 400 โวลต์นะ นี่นะครับ อันนี้คือสเปคเดียวกันตัวด้านข้างนะ ระเบิดไป1ตัว แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวต้านทานนะครับ เป็นรอยไหม้เลยนะ อันนี้คือน่าจะเสียอยู่แล้วล่ะ ต้องถอดออกมาเช็คเลย ต้องถอดเปลี่ยนแน่นอนนะครับ 2 ตัวนี้ แล้วก็ ตรวจเช็ค อุปกรณ์ตัวอื่นด้วยนะครับ capacitor ตัวนี้ก็ไม่น่าเสียเพราะว่า เดี๋ยวเราวัดอีกทีนึงนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ด้วยนะครับ บริเวณนี้แหละครับที่ว่ามีโอกาสเสียนะ จุดใกล้ๆกันครับ นี่ ก็โอเคเดี๋ยวผมถอดตัว capacitor ตรงนี้ออกมาเลย เพราะเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ใช้ตัวดูดตะกั่วนะ ดูดตะกั่วออกมาเนี่ยนะครับ ดูตำแหน่ง แล้วก็หงายบอร์ดขึ้นก็คือตรงจุดนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ ดูตะกั่ว โอเคหลุดมาแล้ว ถอดออกมาเลยครับเนี่ย capacitor 10 ไมโครฟารัด 400 โวลต์โอเค1ตัวแล้ว แล้วก็ตัวต้านทานตัวนี้นะ ที่ไหม้เลยนะครับ เสียเลยนะ นี่ RX1 ตรงนี้ก็ดูหงายใต้บอร์ดดูว่าเป็นตำแหน่งไหน นี่ตรงนี้ อ๋อก็คือตัวนี้นะ จุดนี้ นะครับ ดูตะกั่วมาเลย นี่ โอเค ก็เมื่อดูตะกั่วแล้วก็ดึงออกมาเลยนะ มันอาจจะติดนิดหน่อยนะครับ อ่ะผมผิด ตำแหน่งนะต้องขานี้ครับ ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวนะครับดึงออกมาเลยเห็นนะ2ตัวแล้วตำแหน่งที่เรา ดูตะกั่วผิดตรงนี้ต้องบัดกรีคืนไปก่อนนะครับป้องกันการลืม นี่ตำแหน่งนี้ไม่ใช่โอเค ทีนี้เราก็ต้องถอดเช็คตัวอื่นๆด้วยนะครับ capacitor ตัวสีเหลืองเนี่ยเป็น capacitor แบบค่าต่ำนะต้องถอดออกมาเช็ควัดค่าด้านนอกนะครับว่าเสียหรือไม่ แล้วก็ จุดนี้นะครับไอตัวสีดำๆตรงนี้ เป็นฟิวส์นะครับ เป็นฟิวส์แบบมินิฟิวส์ฟิวส์ขนาดเล็กที่ออกแบบมาสำหรับบนบอร์ดนะและไอตัวนี้ก็คือน่าจะเป็น varistor นะครับ VR1 นะครับตัวสีฟ้านี่3ตัวนะครับที่ต้องถอดออกมา จำตำแหน่งให้ได้ครับ เพราะถ้า capacitor ระเบิดเนี่ยมันมีโอกาสเกิดจากก็คือไฟเกินนั่นแหละครับโดยส่วนมากคือไฟเกินนะ นี่3ตัวนะครับดูดออกมาให้หมดเลย การดูดตะกั่วคือว่า เราใช้หัวแรงแตะจิ้มตรงที่ขาอุปกรณ์ จุดบัตรกีตรงนี้นะครับเมื่อเห็นว่าตะกั่วมันเริ่มละลายแล้วก็กด ไอตัวดูดตะกั่วนะครับมันก็จะออกเลยนะโอเคทีนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนี่นะครับ2ตัว ตัวนี้วาริสเตอร์ นี่ แล้วก็ตัวนี้คือฟิวส์นะครับ3ตัวนี้ ที่เราต้องถอดเช็ค ตรงนี้สามารถวัดน่าจะวัดบนบอร์ดได้นะตัวนี้เป็นตัว L นั่นเนี่ยครับ L มีโอกาสนะทีนี้เรามาดูตัวแรกนะตัวนี้ไม่ต้องวัดนะครับคือเสียแน่นอนแล้วก็ตัวต้านทานตัวนี้คือ ที่มันไหม้นะครับตรงนี้แสดงว่าขาดไปแล้วก็ลองวัดดูก่อนก็ได้นี่นะครับปรับ ย่านมิเตอร์ไปที่การวัดค่าความต้านทานนะครับสัญลักษณ์โอห์มขึ้นตรงนี้แล้ว นี่ก็จับข้างหนึ่งนะครับลองวัดดู อันนี้คือขาดเห็นไหมครับค่าความต้านทานไม่ขึ้นเลยมันจะเป็น บอกแถบสีอยู่นะครับค่าความต้านทานตัวนี้นะครับยังดีที่เราเห็นค่าเห็นแถบสีมันอยู่นะ นี่สีน้ำตาลดำดำทองนะครับเป็น ตัวต้านทานแบบสี่สีนะ ในสีแถบสีนะครับก็คือ ตรงสีน้ำตาลคือสีตัวแรกนะครับน้ำตาลคือ1สีดำคือ0คือตัวตั้งนะครับ สีดำตัวที่3แถบที่3คือตัวคูณนะสีดำคือ0นะครับก็คือ1คูณ10ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1 10คูณ1ก็เท่ากับ10แสดงว่าค่าตัวต้านทานตรงนี้คือ10โอห์มสีทองคือผิดพลาด 5% นะครับเนี่ยนะ10โอห์ม 5% ครับนี่วัดไม่ขึ้นแสดงว่าเสียชัวร์นะครับ 100% ทีนี้มาดูตัวสีเหลืองบ้างไอตัวสีเหลืองคือ capacitor ค่าก็คือค่าตรงนี้นะครับตัวหนังสือมันเล็กมากเลยนะ 0.1 ไมโครฟารัดครับแปลงเป็นหน่วยย่อยก็คือ100 นาโนฟารัดเดี๋ยวเราลองวัดดู ปรับโหมดการวัดไปที่ capacitor นะครับ เห็นไหมครับก็คือตรงนี้มันขึ้นเป็นหน่วยย่อยให้อยู่แล้ว NF ก็คือนาโนฟารัด นี่นะครับถ้าตัวนี้มัน ยังใช้งานได้อยู่มันจะขึ้นประมาณ100นะครับเพราะค่ามา 0.1 ไมโครฟารัดก็คือ100 นาโน วัดแล้วได้ประมาณ95 นาโนฟารัดก็แสดงว่าไม่เสียนะครับค่า100วัดได้95 นาโนฟารัด โอเคครับ ส่วนต่อไปนะครับอันนี้คือเป็นวาริสเตอร์นะครับวาริสเตอร์ก็คือวัดง่ายๆ คือวัดแล้วต้องไม่ขึ้น ความต้านทานนะครับลองดู นี่วัดแล้วต้องไม่ขึ้นถ้าวัดขึ้นแสดงว่ามันเสียนะครับตัวนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนได้ละ ทีนี้มาดูอีกตัวนะครับอันนี้เป็นตัวฟิวส์มินิฟิวส์ เป็นฟิวส์ขนาดเล็กสเปคของฟิวส์ก็คือวัดแล้วขึ้นนะครับก็คือเป็น0โอห์ม นะแต่ตรงนี้คือเป็นฟิวส์ขนาด 3.15 แอมป์ นะวัดแล้วง่ายๆคือนี่นะครับวัดแล้วต้องขึ้นนะ ครับใช้มิเตอร์เข็มหรือดิจิตอลก็ได้นะครับ ไม่วัดแล้วไม่ขึ้นเลยแสดงว่ามันขาดนี่ถ้าขึ้นคือเหมือนเราสายมิเตอร์แตะกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ แต่วัดอีกขาหนึ่ง นี่ไม่ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าฟิวส์ขาดด้วยนะครับ เห็นไหม โอเค ตัว L ด้วยนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะมีโอกาสเสียนะอาจจะขาดก็ได้เพราะว่าแรงดันเกินเข้ามาในระบบ นี่ตัวนี้ วัดดูตรงนี้ตัว L นี่คือตั้งการวัดย่านความต้านทานเหมือนกันนะครับ นี่ตำแหน่งนี้ วัดค่าความต้านทานขึ้น 6.3 โอห์มแสดงว่าตัว L ตัวนี้ไม่ขาดนะครับไม่เสียนะ ลองวัดค่า capacitor ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าค่าอาจจะเพี้ยนด้วยก็ได้เพราะตัวใกล้ๆกันเนี่ยมันระเบิดเนี่ยลองดูก็จิ้มตรงขาของ capacitor ด้านล่างเลยนะครับลองดูปรับย่านไปที่การวัด capacitor นะครับ นี่มาดู ค่ามัน10ไมโครฟารัด ก็คือตรงนี้ capacitor ตัวนี้นะครับมันน่าจะต่อกับชุดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่อกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับทำให้วัดค่าไม่ขึ้นเลยนะผมลอง ถอด รอยขาดูนะครับ นี่เพื่อความชัวร์นะเห็นไหมครับคือวัดในบอร์ดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้นะถอดออกมาเลยครับชัวร์ดี ทีนี้ก็ดึงออกมาเลยครับนี่นะหลุดออกมาเลยนะ ก็ลองวัดดูนะครับ capacitor ตัวนี้10ไมโครฟารัดครับ นี่วัดแล้วได้ 9.7 ไมโครฟารัดแสดงว่า capacitor ตัวนี้ไม่เสียแต่ว่าที่เราวัดบนบอร์ดตรงนี้คือไม่ขึ้นเลยนะครับวัดค่าไม่ขึ้นเลยเพราะว่ามันต่อร่วมกับอุปกรณ์ตัวอื่นหลายตัวนะครับทำให้การอ่านของมิเตอร์คลาดเคลื่อนหรือไม่สามารถอ่านค่าได้โอเคทีนี้ก็โดยรวมๆนะครับก็ประมาณนี้จุดอื่นๆก็ไม่น่าจะเสียตัวหม้อแปลงก็ไม่น่าจะเสียนะครับ หลักๆก็คือ ตามนี้ครับผม ทีนี้ก็ ตัวที่เสียก็คือเนี่ย3ตัว ที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือ capacitor 10 ไมโครฟารัดฟิวส์แล้วก็ตัวต้านทาน10 โอห์มครับ นี่ ก็เป็น C สีเหลืองครับใส่ตำแหน่งเดิมเพราะมันไม่เสียนั่นเองไม่เสียเราก็บัดกรีเข้าไปตำแหน่งเดิมป้องกันการลืมนะครับใส่ไว้ก่อนเลย โอเคเรียบร้อยครับ ก็ทีนี้นะตัว capacitor เนี่ยนะครับนี่ผมมีตัวนี้อยู่นะครับ คือเป็น capacitor 10 ไมโครฟารัดสเปคเดียวกันแต่ว่า 450 โวลต์ใช้ได้ครับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยใช้สูงกว่าได้เลยไม่มีผลนะครับยิ่งดีเลยนะสังเกตว่าตัวมันจะสูงกว่านะนี่ค่าเท่ากันแต่ว่า แรงดันไฟฟ้าสูงกว่านะครับตัวมันใหญ่ๆกว่าหน่อยนึงขนาดเท่ากันแต่ว่าสูงกว่า ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ทนแรงดันได้สูงกว่านั่นเอง เพราะค่า capacitor ไมโครฟารัดมันเท่ากันนะโอเค ก็ไม่มีผลเลยนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปก็ดีเลยนะ ก็เบ้นขานิดนึง ไม่ให้มันหลุดโอเคจะได้บัดกรีง่ายครับ โอเคครับเรียบร้อย นี่ ก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องเปลี่ยน เหลือ2ตัวเท่านั้นเองนะครับก็คือตัวฟิวส์แล้วก็ตัวต้านทาน10 โอห์มตัวนี้นะต้องซื้อมาเลยนะครับ ครับผมทีนี้ผม ซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือตัวต้านทาน10 โอห์มแล้วก็ตัวนี้คือฟิวส์นะครับ คือฟิวส์นี่คือคนละสีกันเท่านั้นเองแต่ว่าค่าภายในตรงนี้สเปคมันเท่ากันนะตรงสื่อมันเล็กมากนะครับก็คือ 3.15 แอมป์สีน้ำตาลนะครับใช้ได้ไม่เป็นไรแล้วก็ส่วนตัวต้านทานตรงนี้นะครับนี่ตัวต้านทานตรงนี้เป็นสีน้ำตาล กับตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับก็คือค่าเดียวกันใช้ได้ครับคือ ไอ้ตัวนี้ก็คือ 5% เหมือนกันนะครับสีทองเนี่ยเห็นไหม ก็ตรงนี้คือ สีทองก็ 5% ครับน้ำตาลดำๆก็คือ10โอห์มนั่นเองวัดค่าให้ดูอีกทีนึงนะ นี่วัดค่าได้ 10.3 โอห์มครับโอเค ส่วนตัวฟิวส์นะฟิวส์ก็คือลองวัดดูก็คือขึ้นไป0โอห์มนั่นแหละนะ 0.3 โอห์ม ประมาณนี้ครับทีนี้ก็เริ่มทำการเปลี่ยนได้เลยครับผมก็สำหรับฟิวส์นะเราตัดขา ของตัวฟิวส์นี้ให้สั้นนะครับใส่เข้าไปขั้วไหนก็ได้นะไม่มีผลนะครับไม่มีขั้วนั่นเอง ใส่ให้ลงรูตามตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ พับขาไว้หน่อยนึงป้องกันไม่ให้มันหลุด เบนขานิดนึงนี่ประมาณนี้ตัวต้านทานก็เสียบเข้าไปก่อนครับแล้วค่อยตัดขาทีหลัง เสียบเข้าไปให้สุดเลย ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ นี่ทีนี้ก็บัดกรีเลย บัดกรีขาตัวฟิวส์ครับ ร้อยนะครับตัวต้านทานครับผม โอเค ขา ตัวต้านทานนะครับเราก็ต้องตัดด้วยนะ ตัดออกไม่ให้มันยาวนั่นเอง ประมาณนี้ครับสำหรับการเปลี่ยนอะไหล่บนบอร์ดตรงนี้ก็มี capacitor 1ตัว ตัวต้านทาน10โอห์มแล้วก็ฟิวส์นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ test การทำงานเลยครับก็เอาบอร์ด ตรงนี้นะครับประกอบเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะ ทีนี้ก็ขันสกรูล็อกเลยนะ ขันให้ครบทั้ง4ตัวครับผม โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ เสียบสาย connector นะครับ connector อย่างที่บอกนะคือเราต้องจำให้ได้นะครับหรือไม่ก็ต้องถ่ายรูปไปทุกช็อตนั่นเองนะนี่ตรงนี้ก็ตำแหน่งใกล้ๆนี้จำง่ายนะครับเสียบเข้าไปเลย โอเคนี่มานี้ ไอตัว connector ตัวนี้ก็นี่เป็น3ช่องนะเสียบเข้ากับ connector ตัวนี้โอเคเสียบเข้าไปแล้วนะเสียบให้ครบทุกตัวตามตำแหน่งเดิมนะครับของพัดลมครับตัวนี้แฟน ตรงนี้มันไม่ค่อยสลับกันอยู่แล้วเพราะว่า มัน fix ตายตัว ก็มีตำแหน่งนี้แหละครับที่มีโอกาสนะเพราะว่า connector มันเป็นแบบ2เขี้ยวเหมือนกันเลยนะเท่ากัน ไอ้ตัวนี้เป็นสีแดง ไม่สลับอยู่แล้ว นี่เสียบเข้าไปนะครับตัวนี้ผมทำ mark ไว้เห็นไหมครับเอาปากกา mark สีแดงไว้เสียบเข้าไป connector อีกตัวหนึ่งก็มีโอกาส นะครับบางทีเราหาสายหัวมันไม่เจอนึกว่ามันครบแล้ว นี่เรียบร้อยที่ผมสังเกตคือสายสีฟ้าตรงนี้นะครับเป็นสาย neutral ทั้งหมดนะครับเสียบ connector ตรงนี้นะครับตำแหน่งไหนก็ได้เพราะเป็นขั้วเดียวกันครับ นี่ สายสีน้ำตาลตรงนี้เป็นสายปลั๊กนะครับเข้าตรงตำแหน่ง ACL นะครับสายปลั๊ก นะนี่สายตัวนี้นะสายปลั๊กนี่ ACL นี่เข้าไปตรงนี้เป็นสายคอมเพรสเซอร์ครับ neutral ของคอมเพรสเซอร์แล้วก็ตรงนี้ลายของคอมเพรสเซอร์ อย่างนี้ด้านล่างครับ ความอยู่ด้านล่าง เสียบเข้าไปแต่ตัวนี้คือวาล์วครับวาล์วสีฟ้านี่คือสลับตำแหน่ง line neutral ตรงไหนก็ได้นะครับก็คือเสียบช่องว่างตรงนี้นะครับ neutral เส้นหนึ่งมันเป็นไฟ AC ก็คือไม่เป็นไร ตรงนี้คือวาล์ว เห็นไหมตรวจสอบความเรียบร้อยในการเสียบ connector สายไฟให้ครบทุกตัวนะครับทีนี้ก็สำหรับฝาครอบตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้ผมเมื่อกี้งัดแล้วไอ้ฝาครอบตรงนี้มันหักไปนะ ไม่มีตัวล็อกผมก็จะเจาะรูตรงนี้แล้วก็ใช้ cable tie ดึงรัดเอานะครับไม่เป็นไร เป็นแค่ฝาครอบเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับนี่ ปิดฝาครอบได้เลย มันจะเป็นเขี้ยวล็อกของมัน ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้คือ เป็นตัวล็อกประกบ นี่ก็ cable tie นะครับสอด ตรงรูที่เจาะไปนะ โอเคนะครับนี่ก็เหมือนเดิมล็อกได้เหมือนเดิมเรียบร้อยครับครับก็พร้อมแล้วนะผมเริ่มเลย นี่ก็เสียบปลั๊ก นะครับกดเปิดเครื่องเลยนะ นี่ สังเกตไหมครับตอนนี้คือตรงหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้ไฟ standby ขึ้นแล้วนะ ก็ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดปุ่ม on นะครับผมเติมน้ำอีกหน่อยนึงก่อนที่จะสตาร์ทเครื่อง นะครับผมเติมน้ำตรงนี้เข้าไปอีกหน่อยนึงนะเพราะว่า ด้านในมันก็มีน้ำอยู่แล้วนะ เติมเพิ่มเข้าไปครับ ปิดครับ ทีนี้ผมกดปุ่ม power เลยนะครับ นี่ เมื่อกดปุ่ม power สังเกตว่าน้ำ จะไหลออกจากด้านบนนะครับ ไหลผ่านตรง เรียกว่าช่องทำน้ำแข็งตรงนี้ครับนี่นะช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แหละเป็นช่องที่น้ำแข็งจะเกาะตรงนี้เนี่ยมีกี่ช่องใน2 4 6 8 8 3 24 ก้อนนะครับ24 ช่อง ในการทำน้ำแข็งแต่ละครั้งก็คือจะผลิตออกมาได้ครั้งละ24 ก้อนครับผมตรงนี้เป็นช่องใส่น้ำแข็งครับผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าลักษณะการทำงาน มันจะเป็นอย่างไรนะในการทำน้ำแข็งตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเครื่องแรก ที่ทำการซ่อมนะครับถ้าใช้มือตรงนี้คือมันจะรู้สึกว่ามีลมร้อนผ่านตรงนี้เพราะตรงนี้ จะเป็นแผงคอยร้อนของ ระบบทำความเย็นนะครับนี่ ตรงนี้จะมีความร้อนเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าฟังเสียงนะครับจะรู้สึกว่านี่คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์คือเป็นตัวทำ ดูดอัดน้ำยาในการทำความเย็นนะ ทำงานแล้วนะครับส่วนหน้าจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะมันก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ไฟวิ่งรอบตรงนี้นะนับจากข้อมูลที่เจ้าของเขาบอกว่าประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับมันจะ ครั้งหนึ่งนะครับในการทำน้ำแข็งนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าผมเอามือสัมผัสตรงน้ำตรงนี้นะจะรู้สึกว่าน้ำตรงนี้เย็นนะครับ เนี่ยน้ำตรงนี้เย็นเลยนะ เย็นครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงปิดฝาไว้ก่อนครับ ครับผมเมื่อเครื่องทำงานมาได้ประมาณ15 ถึง 16 นาทีเนี่ยประมาณนะครับ จะมีเวลาโชว์ขึ้นมาแล้วจากการที่สังเกตผมเดาว่าตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำตรงนี้อุณหภูมิเนี่ยลดลงจนถึงประมาณเกือบ0 องศานะครับมันจะเริ่มนับเวลาตั้งถอยหลังนั่นเองนะครับลองดูนะเช็ค อุณหภูมิของน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ แต่เย็นจัดมากๆเลยนะ ว่าเท่าไหร่ สังเกตเห็นไหมครับ อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆ นี่ประมาณ 0.6 องศา นี่ น้ำตรงนี้ เย็นจัดแล้วนะครับประมาณ0 องศามันจะเริ่มนับเวลาถอยหลังนี่เมื่อกี้15 นาทีนะครับนี่เราปิดฝาไว้ก็จะนับเวลาถอยหลังนั่นเองแต่ที่เริ่มสังเกตเห็นก็คือว่าเริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่ภายในตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะครับ นิดหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองดู ครับผมตอนนี้เวลาลดลงเหลือแค่3 นาทีนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดฝาดูนะครับ ทีแรกนะครับผมก็ ไม่เข้าใจนะครับมองตรงช่องตรงนี้คิดว่าน้ำแข็งมันจะหล่นมาจากตรงจุดไหนนะครับดูแล้วก็ไม่มีรูไม่มีช่องเลยก็มีแต่แผงตรงนี้นะครับ24ช่องตรงนี้ซึ่งมันก็เป็นแผงที่แบบไม่ได้มีรูนะเป็นช่องแบบนี้พอเวลาเหลือ3นาทีนะครับก็ลองเปิดดูตรงนี้สังเกตตรงช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องทำน้ำแข็งเห็นไหม ช่องแรกตรงนี้เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับสังเกตว่าน้ำแข็งเกาะแล้วนี่ เห็นไหมตรงนี้คือน้ำแข็งแล้วนะครับเย็นจัดเลยสังเกตว่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับแต่ว่ามันยังไม่เต็มช่องนะเริ่มเป็นน้ำแข็งที่เกาะด้านข้าง นะครับแต่ช่องแรกตรงนี้เกือบเต็ม สังเกตเห็นเลย นี่ปิดฝาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้อีก2นาทีครับผม ครับตอนนี้นับเวลาถอยหลังแล้วนะใกล้ๆเลยนะ นี่ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วลุ้นกัน ว่าระบบการทำงานน้ำแข็งมันจะหล่นออกมาอย่างไร จากเครื่องนะครับนี่เดี๋ยวมาดู 9 8 7 6 5 4 3 2 1เปิดดูเลยครับ ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับเนี่ยครบเวลาแล้วเรามาดู ภายในนะครับเครื่องมันทำงานพยายามที่จะดันน้ำแข็งออกมานะน่าจะใช้ความร้อนหรือเปล่า ไหมเหมือนจะเริ่มออกนะครับ เหมือนจะเริ่มหลุดนะครับ เริ่มหลุดออกมาแล้วครับเริ่มหลุดออกมาแล้ว นี่ เรียบร้อยครับ เป็นน้ำแข็งจริงๆด้วยครับลองดู นี่ โอ้โหเย็นจัดนะครับลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เต็มก้อนนะ มันยังเป็นหลุมๆอยู่นะครับนูนๆหลุมๆอยู่ลักษณะคือแบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับมันก็จะเริ่มทำงานเลยนะเวลาก็จะตั้งทันทีเลยนะครับ คือคิดว่า ในช่วงล็อตแรกตอนกดสตาร์ทครั้งแรกนะครับเครื่องมันจะทำความเย็นก่อนถ้าเครื่องทำความเย็นได้จนถึง0องศานะครับตรงนี้นะน้ำเป็น0องศาเนี่ย เครื่องก็จะเริ่มตั้งเวลาการทำงานนะครับนับถอยหลัง15นาทีแต่ตรงนี้คือน้ำมันเย็นอยู่แล้วนะครับเวลาที่น้ำแข็งล็อตนี้ ปล่อยออกมาแล้วเครื่องมันก็จะตั้งในเวลาทันทีครับผมนี่แม้น้ำแข็งนะครับได้ทีนึงก็ประมาณ24ก้อนครับโอเคครับ เย็นเจี๊ยบ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางวิธีการเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ใหม่ๆเป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับการเช็คการซ่อมเครื่องทำน้ำแข็งตรงนี้นะครับซึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ น้ำแข็งมากินครับ